หน้าเลยยืนชิดยืนชิด เอาหนูเอาหนูเก่งมากนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ดีมาก เอาไหล่ชนกันไหล่ชนกันไหล่ชนกัน
ปล่อยมือครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยมือ
ขอบใจลูกเสือครับ นัดหมายนะครับ หมู่บริการเชิญธงชาติ
ไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ใจ ด้วย
กัน กับสถานที่ใหม่ เพื่อนใหม่ คุณครูคนใหม่นะวิทยากรคนใหม่ ที่เราจะได้มาเรียนรู้จาก
ขอขอบคุณนะครับและสวัสดีวัฒน์นะครับที่ได้มากล่าวนะครับปราศรัยกับพวกเราชาวลูกเสือนะครับ
อ่ะหมู่ฐานที่สองไป
อันนี้กลุ่มที่สี่
ตามท่าปลาหมอ
ทำตามทำตาม
เป็นปลาตอนนี้เราเป็นปลา อ่ะหมู่สองฐานที่สองกลับหลังหัน ลูกเสือเนตรนารีฐานสองพร้อมไหม พร้อมไหม ผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปาก
นางดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ ศพ ไม่คลาดเอ่ย
นะครับ อ่ะขอเปลี่ยนท่าไหมครับผอมีมีท่าไหมครับ ไม่มีนะครับพิธีการนะครับ อ่ะหนึ่งสองสามโอเคครับ รูปนะครับ หนึ่งสองสาม